สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี เห็นแว่นเพชรอันนี้ไหมบอกเลยว่าโคตรเท่ใครไม่มีและใครไม่ได้โคตรพลาดเลยอะบอกเลยว่าของชิ้นนี้จะต้องมีนะจ๊ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ารับยังไง เมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วน้องๆจะเห็นว่าพี่แป้งเคยพาน้องๆนะคะ ไปเอาพวกมงกุฎสมุดสีเหลืองอะไรแบบนี้นะคะ พี่แป้งสอนรับทุกชิ้นแล้วนะเป็นสร้อยลาวาอย่างนี้ หรือจะเป็นหัวกาน้ำแบบนี้นะคะ เคยสอนแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นหมวกอัศวินใต้น้ำไงเออ แล้วก็เป็นหมวกนักมายากล และนี่ก็จะเป็นวิทยุสีรุ้งนั่นเอง หากน้องๆนะคะ รับของครบทุกชิ้นแบบนี้ให้น้องๆมายืนบนแท่นแบบนี้นะคะ เขาจะชาร์จไฟให้กับเราวู้ตัวเราจะลอยขึ้นไปแล้วเราก็จะได้แว่นฟรีไปเลยจ้า ซึ่งพี่แป้งเคยบอกน้องๆแล้วใช่ไหมคะว่าของทุกชิ้นที่พี่แป้งพารับในช่วงนี้จะเป็นของแร่เป็นของในตำนาน และพี่แป้งได้ทำครบทุกชิ้นแล้วเรียบร้อยสอนน้องๆไปแล้วนะคะ หากน้องๆไม่รู้ว่าจะต้องวิ่งเข้า map อะไรยังไงเข้ามา map นี้แล้ววิ่งเข้าประตูไปเลยก็ได้ค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าวิธีรับแต่ละชิ้นทำยังไงเดี๋ยวพี่แป้งจะแปะลิงก์ทุกคลิปทุกชิ้นไว้ใต้คลิปนี้นะคะน้องๆสามารถไปดูกันได้นะ บอกเลยว่าทำตามพี่แป้งก็จะได้ของแน่นอนเลยค่ะ เพราะของทุกชิ้นนะคะ พี่แป้งเพิ่งทำมาใหม่ ๆเลยนะคะน้องๆยังสามารถรับได้อยู่นะคะน้องๆคนไหนอยากให้พี่แป้งทำรวมคลิปนะคะ ของทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนี้มาเป็นคลิปเดียวกัน สามารถคอมเมนต์มาได้เลย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย